เริ่มต่อสำหรับเรื่องราวที่เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกนะฮะสำหรับข้อมูลที่มันรั่วไหลออกมา Panama Papers นั่นเองนะฮะซึ่งล่าสุดในทาง SM Entertainment นะครับได้ออกมาโต้ข่าวคือมีมีข้อมูลในเอกสารนั้นนะครับบอกว่าอีซูมานซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ SM เนี่ยมีการเลี่ยงจ่ายภาษีแต่ว่าทาง SM นะครับก็มีการออกมาปฏิเสธข่าวนี้ครับเมื่อวานนี้นะครับกลุ่มนักหนังสือพิมพ์แล้วก็การตรวจสอบข้อมูลการสื่อสารรวมถึงการสอบสวนระหว่างประเทศครับได้เปิดเผยข้อมูลจากกรุงวอชิงตันดีซีว่าได้พบเอกสารที่มีการตั้งชื่อว่า Pandora's Papers ที่เปิดเผยให้เห็นถึงการทุจริตของบรรดามหาเศรษฐีนักการเมืองแล้วก็ผู้นำโลกจำนวนหลายคนเลยครับซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับมีชื่อของอีซูมานแล้วก็เป็น ซี อี โอ ของค่าย SM Entertainment รวมอยู่ด้วยโดยมีการอ้างว่าอีซูมานครับได้ทำการหลบเลี่ยงการจ่ายภาษีหลังจากที่ได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ในต่างประเทศครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสื่อมเสียชื่อเสียงของอีซูมานซึ่งถือเป็นผู้มีอิทธิพลในวงการเพลง K-ป๊อป เป็นอันดับต้นๆทาง SM Entertainment ครับได้ออกมาโต้ข่าวนี้ในทันทีโดยการเผยรายละเอียดว่าข่าวที่อีซูมานได้จดทะเบียนกับทางบริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งในฮ่องกงเพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่สหรัฐอเมริกาเพื่อใช้ช่องว่างทางกฎหมายในการจงใจเลี่ยงการจ่ายภาษีในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ในต่างประเทศนั้นไม่เป็นความจริงครับซึ่งการเลี่ยงการจ่ายภาษีอสังหาริมทรัพย์ที่ถือว่ามีจำนวนมากทำให้อีซูมานมีทรัพย์สินในสหรัฐอเมริกาเป็นจำนวนมากนั้นไม่เป็นความจริงเช่นกันส่วนการซื้ออสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกาทางอีซูมานได้ซื้อไว้จริงแต่เป็นการซื้อแบบถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไม่มีการเลี่ยงภาษีแต่อย่างใดครับต้องบอกว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นการเปิดเผยข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะซึ่งก่อนหน้าเนี่ยมันจะมี
อืม
Panama Papers นะฮะที่คนก็อาจจะรู้จักกันบ้างแต่นี้เนี่ยมีมหาเศรษฐี
ค่ะ
billionaire เนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยคนผู้นำประเทศอีกบริษัทเอกชนอีกก็คือโอ้โหเยอะมากๆเลยนะฮะ
โอ้โฮ อืม ใช่แล้วนะคะ แล้วก็คนเกาหลีเนี่ยเขาชอบซื้อพวกทรัพย์สินในต่างประเทศอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์
อืม
ตึก
ครับ
ที่ดินต่างๆนะคะ มีดาราคนบันเทิงหลายคนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นซอนเยจี หรือว่าซองเฮเคียวเนี่ย เธอก็ล้วนแล้วแต่มีบ้านอยู่ที่สหรัฐนะคะ
อืมนี่เราก็อยากจะไปซื้อบ้างนะอืม
อืม ติดอยู่อย่างเดียว
<laughs> ไม่มี budget เลยตอนนี้ <laughs>
ไม่มีตังค์ใช่แล้ว <chuckles> ถูกต้อง